สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ชนกเพ็งทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเนตรนภัส ทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกุลรัตน์ อาวาส
สวัสดีครับ ชื่อนภัสกร พิธีธรรมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชลิสา แสงจันทรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงยานิสา อยู่กำลังค่ะ
เอ่อ สวัสดีครับไก่ วันนี้จะมา present งานบทสรุปทั้งสี่หน่วยครับ
วันนี้เราจะมาสรุปทั้งสี่หน่วยนะคะ
หน่วยที่หนึ่ง การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม หัวข้อของเนื้อหาในหน่วยที่หนึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สาเหตุของการทุจริต และทิศทางการป้องกันทางทุจริตในประเทศไทย การทุจริตเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทั่วโลกแสดงความกังวลอันเนื่องมาจากเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อน ยากต่อการจัดการและเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วนเป็นที่ยอมรับกันว่าการทุจริตนั้นมีความเป็นสากลเพราะมีการทุจริตเกิดขึ้นในทุกประเทศ ไม่ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่กำลังพัฒนา การทุจริตเกิดขึ้นทั้งในการในภาครัฐและภาคเอกชน แก้ทุจริตต้องคิดแยกแยะปรับวิธีคิด พฤติกรรมเปลี่ยนสังคมเปลี่ยน ประเทศชาติเปลี่ยน โลกเปลี่ยน รูปแบบของการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนรวมและประโยชน์ประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม สถานการณ์จำลองผลประโยชน์ทับซ้อน รูปแบบของผลประโยชน์ทับซ้อน
แนวทางการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน การบริหารผลประโยชน์ทับซ้อน หลักการสำหรับการจัดผลประโยชน์ทับซ้อน แนวทางการจัดการผลประโยชน์ทับซ้อน หน่วยที่สอง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ปัญหาการคอร์รัปชันของกลุ่มประเทศอาเซียน ปัญหาการคอร์รัปชันถือเป็นปัญหาใหญ่ที่กลุ่มประเทศอาเซียนมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ซึ่งกลุ่มประเทศอาเซียนเองก็ได้ตระหนักถึงปัญหา และมีแนวนโยบายในการแก้ไขทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาค ดังนั้นประเทศสมาชิกอาเซียนส่วนใหญ่ยังต้องเผชิญกับปัญหาการคอร์รัปชัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการพัฒนาของประเทศและภูมิภาคเป็นอย่างยิ่ง หากพิจารณาศักยภาพการพัฒนาทางเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกอาเซียนนั้นจะเห็นได้ว่าประเทศสมาชิกอาเซียนส่วนใหญ่มีความสามารถในการแข่งขันเศรษฐกิจสูงในเวทีโลก แต่ปัญหาการคอร์รัปชันกลับเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ประเทศสมาชิกหลายประเทศ
หน่วยที่สาม คิดพอเพียงต้านทุจริต การประกอบอาชีพโดยใช้วัสดุท้องถิ่นตามหลักคิดพอเพียงต้านทุจริต เช่น การทำน้ำยาล้างจาน การวาดแผนโบราณ การซ่อมรถจักรยาน การทำถนนชีวภาพ การให้บริการโฮมสเตย์
หน่วยที่สี่ พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องระเบียบกฎ กติการะเบียบหมายถึงแบบที่แผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติหรือดำเนินการเช่น ระเบียบวินัยระเบียบข้อบังคับการปฏิบัติต้องปฏิบัติตามระเบียบ ระเบียบวินัยคือคุณสมบัติที่สำคัญในการดำเนินชีวิตความสามารถของบุคคลในการควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมของตนให้ตนเองให้เป็นไปตามที่มุ่งหวังโดยเกิดจากการสำนึกซึ่งต้องไม่กระทำใดๆอันเป็นผลทำให้เกิดความยุ่งยากแก่ตนเองในอนาคต กฎ ตามความโดยตามความหมายโดยทั่วไปหมายถึงจดไว้เป็นหลักฐานตราคำบังคับ หรือข้อกำหนดหรือข้อบัญญัติที่บังคับบังคับให้ต้องมีการปฏิบัติตามส่วนกฎ ตามความหมายของกฎหมายปกครองความหมาย นี่เหี้ย พระราชอะไรนี่ พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวงประกาศกระทรวงข้อบัญญัติต้อง ข้อบัญญัติท้องถิ่นระ ระเบียบข้อบังคับหรือกฎบทบัญญัติอื่น ที่มีผลบังคับ กติกาแปลว่าข้อความที่ได้ทำความตกลงกันแล้วหมายถึงกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับที่บุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปกำหนดขึ้นเป็นหลักปฏิบัติ และนอกจากนี้ยังมีเนื้อหาอื่นๆ กฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ข้อบังคับที่ควบคุม ประพฤติของมนุษย์ในสังคม บทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อ สังคมและประเทศชาติ การปฏิบัติตนเป็นเยาวชนที่มีความสถานภาพที่ดีตามสถานภาพและบทบาท ขอบคุณค่ะ